รีวิวแบบเรียวๆนะครับ ไปถ้ำนาคากันนะครับ นี่ก็ มีอาการนิดนึงก่อนขึ้นนะครับ ทางขึ้นจะชันแบบนี้นะ ที่ว่าเคยบอกว่าติดถ้ำติดถ้ำกันนะตอนคนเยอะๆไม่ใช่นะครับ ติดตอนบันไดตอนยังไม่ทำบันไดที่สวนกันได้นะครับ ตอนนั้นจะเป็นบันได บันไดเดียวนะครับ ต้องแบบสลับกันขึ้นสลับกันลง ตอนนี้มีบันไดที่สามารถ ขึ้นได้ฝั่งหนึ่งและลงได้ฝั่งหนึ่งเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันติดๆกันนั่นแหละนะครับ นี่ก็เป็นไกด์นะครับ นี่แนะนำผมก็ลืมชื่อพี่เขานะ ไกด์คนนี้คือพูดเก่งแล้วก็ดูแลดีนะครับ คือเขาพูดอธิบาย จนจบทริปเลยนะนะครับ พี่คนนี้นะครับ เป็นลงเป็นแรงอะไรเขาก็ดูแลอยู่นะ มีพัดมีน้ำเย็นๆเนี่ยแช่ในกระเป๋า กระเป๋าของไกด์เนี่ยจะเก็บความเย็นนะครับ เขาจะแบบแช่ฟิตมาเลยนะ แล้วเขาก็จะใส่กระเป๋าเข้ามา คือเปิดออกจากกระเป๋าไกด์เนี่ยยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับนะเป๊ปซี่ก็มีเครื่องดื่มสเอ็มสปอร์ต อะไรนะ มีหมดอะนะครับ เครื่องดื่ม ยาดม สเปรย์พ่นขาเวลาเราเมื่อยขาปวดขาเนี่ยเขาจะมีฉีดแล้วเย็นๆนะครับ อันนี้จะเป็นเนี่ยเห็นไหมว่าจะเป็นหินเขาเขาไม่อยากให้นักท่องเที่ยวจับนะครับ เพราะว่าเวลาไปจับมากๆอ่ะมันจะเป็นเขาเรียกไปลบลายเขานะครับ ลายเขาจะหายนะ
พระด้าน
เนี่ยเห็นไหมว่า
มาจะมาหัก
ไม่รู้กี่
แล้ว
ร้อยปีนะครับ หรือกี่พันปี
พระกิจนิมนต์ เขาเรียกว่า
คือเยอะแน่ๆแหละ กว่าจะมาเป็นแบบนี้ได้ คือตำนานน่ะ
กิจนิมนต์แค่วันเดียว
ตำนานเล่าเล่ากันมาเล่าขานกันมานะครับ ว่าปู่อือลือเนี่ย โดนสาปนะครับ และโดนสาปเป็นพญานาค แล้วก็ ตัดเป็นท่อนๆ แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับ ทีนี้ก็ จะหมดคำสาปก็ต่อเมื่อ เป็นเมืองใหม่ เกิดเมืองใหม่เนี่ยครับ ทีนี้ อ่า อะไรนะที่ผมไปเนี่ย จังจังหวัดอะไรนะ บึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเนี่ย เป็นเมืองใหม่นะครับ โดนแยกออกมาจากหนองคายนะครับ ก็เลยเป็นเมืองใหม่ ครบเก้าปีนะครับ ตามตำราเมื่อครบเก้าปีเป็นเมืองใหม่นะครับ ถึงจะพ้นคำสาป เก้าปีเป๊ะนะครับ หลังจากแยกออกมาจากหนองคาย ก็มีชื่อเสียงทันทีนะครับ มีคนรู้จักถ้ำนาคาทันที โดยที่ปกติแล้วอ่ะเขาไปปฏิบัติธรรมเนี่ยพระสงฆ์เนี่ยจะต้องมาแหละนะครับ เนี่ยเขาภูลังกานะครับภูลังกาเนี่ยต้องมาก่อนแหละนะมาปฏิบัติธรรมมาธุดงค์สายธุดงค์แล้วค่อยไปภูเขาควายนะครับ เพื่อไปฝึกวิชาหรือว่าไปธุดงค์กรรมฐานต่างๆนะครับ ที่ถ้ำ หรือเขาภูลังกาเนี่ย เขามากันตั้งนานแล้วนะครับ เกินเก้าปีคือมาอยู่มาแบบปฏิบัติธรรมกันเยอะแล้ว แต่ตามตำนานเล่าขานน่ะ ปู่อือลือถูกสาปเป็นพญานาคและ คือต้องเป็นเมืองใหม่ก่อน จนครบเก้าปีนะครับ ถึงจะพ้นคำสาป พ้นพ้นเก้าปีเป๊ะๆนะครับนะประมาณนะประมาณก็คือพ้นเก้าปีก็ เหมือนมีชื่อเสียงขึ้นมาเลยเหมือนหลุดพ้นจากคำสาปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนก็มากันทั้งประเทศนะครับต่างประเทศก็มากันเต็มไปหมดนะครับลูกหลานที่มีที่มีทางใกล้ๆตรงนี้ก็ขายที่ขายทางกันทำให้กับนายทุนมาทำรีสอร์ทนะครับนะได้เงินกันเยอะแยะหลายคนได้โชคได้ลาภ ได้งานได้การนะครับมาขอพรกันได้นะ ก็เนี่ยเหมือนกับตำนานเล่าขานแต่ก่อนแต่มันมามีความสัมพันธ์กับเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง นะครับ บึงกาฬนะครับแยกออกจากหนองคายครบเก้าปีพอดีนะครับก็เกิดมีชื่อเสียงเรื่องถ้ำนาคาขึ้นมาทันที นะครับเหมือนดัง ตำนานที่เคยเล่าขานไว้เมื่อนมนานความเชื่อคนเฒ่าคนแก่คนพื้นที่ที่เขาเชื่อกันแบบนี้ว่าเล่ากันมาว่าเมื่อเป็นเมืองใหม่เมื่อไหร่และครบเก้าปีแล้ว ปู่อื้อลือจะพ้นจากคำสาปที่ถูกสาปเป็นพญานาคเป็นหินนะครับถูกหั่นเป็นท่อนๆตอนนี้ก็เหมือนอยู่ดีๆก็มาเจอครับเจอหัวเจอหัวใจนะครับเจอชิ้นส่วนต่างๆของปู่อือลือนะครับบน ภูลังกาสถานปฏิบัติธรรมที่มีมาตั้งนานแล้วนะครับแต่กลับไม่เคยเจอนะอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกแต่จริงนะครับ มีแน่นอนนะครับก็ ปาฏิหาริย์จากการที่เราสองคนนะครับ มาเที่ยวทำบุญที่นี่นะ